หญ้ามื้อเช้าของวันอาทิตย์ครับ ให้ลูกๆ กินแต่เช้าๆ ครับ หญ้าบ้างข้าวบ้างครับ ปะปนกันไปตัดข้าวกันช่วงนี้ หญ้าเยอะในข้าว ลูกได้กิน พอเล่มันนะ เล่ หมู ขายเนื้อ นี่ครับ เจ้านกแอร์ แม่